นี่วันนี้เราจะพูดถึงสุดยอดสมุนไพรที่กำลังมาแรง
ค่ะ
นะครับหลายท่านรู้จักดีแล้วนะแต่บางท่านยังไม่รู้จัก
ค่ะ ไม่รู้จักปุ๊กไม่เคยได้ยินชื่อเหมือนกัน
อันนี้สุดยอดจริงนะครับแนะนำเลยนะครับเขาชื่อว่าโลดทนงแดงหรือว่านางแซงนะครับซึ่งเป็นสมุนไพรโบราณที่สามารถนำมาผลิตเป็นสบู่สมุนไพรทางเลือกนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการรักษาฝ้าแดดติ่งเนื้อแล้วก็กระเนื้ออย่างได้ผลนะครับ
ค่ะ
ไพรนางแซงเนี่ยนะครับ เราก็ได้ทำงานวิจัยสามารถรักษาสิวอักเสบได้เป็นอย่างดีครับทำให้ฝ้านั้นหลุดลอกไปได้ และทำให้สิวนั้นยุบได้ภายในข้ามคืน อันนี้ก็คือเป็นคุณสมบัติพิเศษของนางแซงอยู่แล้วครับ ยืนยันว่าหลุดลอกได้แน่นอนคือฝ้าครับ และก็สิวเนี่ยอักเสบเนี่ยรับรองว่าเห็นผลครับ อยู่ลึกใต้ชั้นผิว วิธีการใช้นางแซงเนี่ยต้องใช้เวลานิดหนึ่งครับ
อืมค่ะ
ต้องให้เขามีการค่อยๆลอกเซลล์ผิวออกทีละชั้นทีละชั้น ที่เฉลี่ยที่เราเก็บข้อมูลมาก็ประมาณ 6 ครั้ง
อืม
ฝ้าเลือดตรงนั้นจะถูกดึงขึ้นมา ส่วนฝ้าลมฝ้าแดดฝ้าชั้นนอกฝ้าจากแสง UV ง่ายครับ ใช้แค่ครั้งสองครั้งก็สามารถที่ทำให้เซลล์เหล่านั้นหลุดลอกออกไปได้ครับ
เจ้าตัว
ครับมันเกิดจากเซลล์ผิวที่เสื่อมแล้วไม่หลุดสลายไปได้ครับ แล้วก็จุดเด่นของเขาคือสลายไขมันติ่งเนื้อเนี่ยครับ มันเป็นถุงไขมันชนิดหนึ่งที่พออายุมากแล้วมักจะขึ้นตามลำคอตามข้อพับต่างๆ หรือเนื้อผิวอ่อนๆนะครับ วิธีการเราก็เอานางแซงเนี่ยนะครับ ไปทำเป็นครีม ข้นๆแล้วทาบริเวณที่เป็นเม็ดติ่งเนื้อมันก็จะค่อยๆ สลายติ่งเนื้อให้หลุดลอก ไขมันในนั้นมันจะสลายไป แล้วก็ติ่งเนื้อนั้นจะฝ่อแล้วก็หลุดลอกออกไปแล้วเราก็ได้ทำงานวิจัยสามารถใช้ง่าย เราจึงนำน้ำมันมะพร้าวแล้วก็ไขสกัดจากเม็ดปาล์มมาเป็นส่วนผสมในการตั้งต้นเพื่ออัดก้อนมาเป็นสมุนไพรอัดก้อนสูตรนางแซงตัวนี้ ชื่อเต็มๆเขาคือโลดทนงแดง โลดทนงมีสองชนิด คือขาวกับแดง แต่ที่นิยมมาใช้คือโลดทนงแดง ซึ่งมีฤทธิ์ทางยามากกว่าโลดทนงขาวครับ